โอเค คลิปนี้นะครับพี่จะมาอธิบายในเรื่องของ cell cortex นะครับ cell cortex เนี่ยมันคือโปรตีนนะครับที่มันอยู่ใต้ cell membrane หรือว่าใต้เยื่อหุ้มเซลล์นะครับในรูปนี้เนี่ยพี่ยกตัวอย่าง red blood cell นะครับหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงให้ดูเนี่ย ใต้เยื่อหุ้มเซลล์ของ red blood cell หรือเม็ดเลือดแดงนะครับมันก็จะมี cell cortex อยู่นะครับโดยที่ cell cortex ของเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับมันจะเป็นโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า spectrin นะครับเพราะฉะนั้น spectrin ตัวนี้หรือ cell cortex ตรงนี้นะครับมันช่วยในการให้ความแข็งแรงกับเซลล์นะครับหรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่บอกว่าถ้ามันมีการ mutation หรือเกิดการกลายพันธุ์ที่โปรตีน spectrin ซึ่งมันทำหน้าที่ในการให้ความแข็งแรงกับ red blood cell ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ red blood cell หรือว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันแตกง่ายนะครับและเกิดเป็นโรคโรคหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือเกิดเป็นโรคหรือภาวะที่เราเรียกว่า anemia นะครับหรือว่าโรคโลหิตจางนั่นเอง